สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ เป็นวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ 2568 เนาะ ซึ่ง วันเวลามันก็ผ่านไปเร็วนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาพูดถึงตารางงานของน้องต้นข้าวว่าวันที่ 20 ตุลาคมนี้มีงานหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับน้องต้นข้าวก็ได้โพสต์นะครับ ผมเพิ่งเข้าไปอ่านนะ ก็เพิ่งโพสต์ครับน้องบอกว่า 20 ตุลาคม 2568 เปิดโอกาสให้รู้สึกเหงา1วัน นะครับรู้สึกนะครับรู้สึกเหงา นะครับ1วัน นะครับ ต้องเหงาอะทุกคน นะครับคำว่าเหงานี่ก็คือว่าไม่มีงานจ้ะนะครับไม่มีงาน นะครับ ก็สรุปก็คือไม่มีงานนะจ๊ะวันนี้ น้องก็บอกว่ารู้แหละว่าคิดถึง พ่อพ่อแม่แฟนเพลงที่รักรับชมผลงานรีรันของหนูทางช่องทางต้นข้าวสุปิยา Official นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้ช่องของหนูเติบโตเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยนะคะ นะครับ FC ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่องน้องต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวสุปิยา Official นะครับก็กดติดตามให้ด้วยเนาะนะครับผมกดติดตามไปแล้วนะครับ ก็สรุปว่าวันนี้น้องต้นข้าวไม่มีงานนะครับไม่มีงานพัก1วันนะครับก็ ทำให้ช่องยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับก็ได้พักด้วยนะครับนะฮะ ก็ได้พักกันด้วยเนาะนะครับ ก็โอเคมันก็ดีแหละเพราะว่า เราตามน้องเนี่ย ไกล มีหลายงาน อุปสรรคมีหลายอย่างรถติดบ้างฝนตก นะครับ เนี่ยคืออุปสรรคในการทำงานนะครับแล้วก็สัญญาณ นะครับสัญญาณเน็ตในการไลฟ์ นะครับ ที่ผมพูดมาเหล่านี้คือเป็นอุปสรรคนะครับในการที่ทำให้เราเนี่ย ทำงาน ยากอยู่นะครับ สรุปก็คือน้องๆข้าวหยุด1วันเนาะนะครับ วันนี้แมงกะบี้ก็เลยได้หยุดนะครับก็เลยโอเคเราก็มาทำคลิปเพื่อ หารายได้ของทางช่องของเรานะครับ เหงาเลยแค่ได้รู้ว่าลูกมีเวลาพักผ่อน แม่ก็ยอมเหงา นะครับ ได้พักก็ซ้อมเพลงใหม่ไว้พักผ่อนด้วย ขอให้หนูมีความสุขในทุกๆวันนะ พักผ่อน1วันแม่แม่ก็ดูคลิปเก่าวนไปจ้า พักผ่อนเยอะๆนะลูกสาวแก้มป่อง FC จากจังหวัดตรังนะครับ นอนพักผ่อนเยอะนะลูกเก็บแรงไว้ลุยต่อสร้าง ผลงานดีๆให้พ่อพ่อแม่แม่ได้สนุกกันเต็มที่ ดีใจที่หนูได้พักบ้างลูกแต่ก็ คิดถึงแก้มป่อง รักที่สุดนะ ดีแล้วลูกพักผ่อนบ้างนะต้นข้าวไม่เป็นไรพ่อๆและแม่ๆเห็นหนูได้พักผ่อนก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวพ่อๆแม่ๆดูภาพไลฟ์สด วันที่ผ่านมาก็ได้นะลูก พักผ่อนเยอะๆนะครับ FC จาก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม พักผ่อนเยอะๆนะ นะคะFC จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นห่วงเจ้า หลงทางเสียเวลาหลงสุปิยาหาทางออกไม่ได้เลยตอนนี้นะครับก็ ปิดประตูตายไปซะ <laughs> ไม่ให้ออก นะครับให้หลงอย่าอยู่คนเดียวนี่แหละคนเดียวก็พอแล้วนะครับ มาอ่านกันต่อครับ พักแกะเพลงสักเพลงสองเพลงก่อนพ่อแม่ อ๋อให้น้องต้นข้าว พักนะครับ ได้ร้องเพลงใหม่นะครับได้ทำอะไรที่ใหม่ๆนะครับผม ดีใจจ้าลูกต้นข้าวได้พักบ้าง ปิดเทอมนี้ เหนื่อยล้ามากๆโอ้โหต้องยอมรับว่า ช่วงปิดเทอมช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยงานน้องต้นข้าวโหดมากนะครับทั้งโหดทั้งดุเลย นะครับซึ่ง ผมเองเนี่ย ไม่ได้ตามทุกงาน นะครับ อย่างงานที่ลพบุรีเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามแล้วก็งานที่ ไปไหน ลพบุรีบ่อพลอยบ่อพลอยไม่ได้ตามเพราะฝนตกนะครับ มันเจอปัญหาฝนตกแล้วก็นั่นแหละ นะครับ มันก็เลยทำให้ไม่ได้ตามนะครับแล้วก็จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นงานเช้าเนี่ยพึ่งผมก็ ไม่ได้ตามนะครับไม่ได้ตามนะฮะ ก็นะครับ เราก็ตามเท่าที่เราตามได้นะทุกคนนะครับ อ๋อโอเคเหงาเลย จะนอนหลับไหมเนี่ยคิดถึงเขา ไม่เป็นไรดูคลิปเก่าวนไปพักผ่อนเยอะๆนะลูกสาว เหงาเลยเหมือนขาดสิ่งสำคัญไปเลยนะลูก เว้นว่างจากการ งานพักผ่อนเยอะๆนะลูก จริงแหละ คิดถึงเขา ดีแล้วลูกต้องเบรกพักผ่อนบ้าง ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มเลยลูกแล้วก็มาร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่ฟังเต็มที่เลยนะ รักต้นข้าว FC จากแม่ฮ่องสอน พี่ชอบเสียงหนูมาก คิดถึงลูกสาวที่สุดแต่ก็ดีเหมือนลูกสาวพักแม่ก็พักบ้างจะได้มีแรงลุยกันต่อ พักผ่อนเยอะๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นห่วง ส่วนเรื่องเหงาไหมไม่เหงาครับเพราะว่างเมื่อไหร่เลื่อนดูภาพและ ฟังเสียงหนูแทบทั้งวัน ให้น้องแก้มป่องพักผ่อนบ้างเมื่อคืนดูไลฟ์สดเหมือนน้องแก้มป่องจะเหนื่อยจากการเดินทางไกลโอ้มันก็ธรรมดาแหละโอ้โห มันไกลอยู่นะ เมื่อวานก็เล่นอยู่ที่วัดด่านมะขามเตี้ยนะครับคนก็เยอะแล้วเป็นงานกลางวันอีกร้อนร้อนมากนะฮะ แล้วยังต้องเดินทางไปนู่นอีกนครนายกอีก นะครับ เหนื่อยครับทุกคน ต้องบอกเลยว่า ร้องเพลงก็ว่าเหนื่อยแล้วเดินทางก็เหนื่อยด้วย นะครับ พักผ่อนบ้างก็ดีนะครับน้องต้นข้าว55นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วจะได้มีสมาธิทำงานและสร้างสรรค์ผลงานได้ดีขึ้น หนูเป็นกำลังใจ ของพ่อแม่ FC ทุกคนพักผ่อนเยอะๆนะครับลูกสาว ได้ข่าวจะมาแสดงงานขึ้นบ้านใหม่ที่เกาะจันทร์ชลบุรี พร้อมวงสอนสุพรรณหรือเปล่าครับ ลูกเดือนหน้าเจ้าภาพบอกชมฟรีครับ ชมฟรีนะ ดีมากลูกสาวพ่อพ่อแม่อาวุโสจะได้พักด้วยต้องตามดูลูกสาว ดึกๆมาหลายคืน พักผ่อนเยอะๆลูกจิบน้ำมะนาว น้ำผึ้งอุ่นๆเสียงจะสดใสยิ่งขึ้น วันนี้ เราก็ภาวนาว่าให้น้องต้นข้าวนะครับ ได้พักผ่อนจริงๆนะครับได้พักผ่อนจริงๆเพราะว่า ถ้าน้องมีงานปิดน้องก็เหมือนไม่ได้พักผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้างั้น น้อง ถ้าน้องไม่มีงานปิดอ่ะขอให้น้องพักผ่อนจริงๆนะครับอย่างน้อยหนึ่งวันเนี่ยเสียงน้องก็ กลับมาสดใส นะครับ แล้วก็ งานต่อไปเนี่ยทุกคนนะครับ งานต่อไปรู้สึกว่าจะอยู่ที่ อยุธยา นะครับจะอยู่ที่อยุธยา นะครับผม งานต่อไปอยู่ที่อยุธยานะครับวัดป่าคานะทุกคนนะ21 ตุลาวัดป่าคาอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยาซึ่งมี FC ไป ดูหน้างานมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นลานกว้างอยู่นะครับเป็นลานกว้างอยู่ ก็วันพรุ่งนี้ทุกคนวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับทุกคน ก็จะได้ ชมไลฟ์สดนะครับน้องต้นข้าวร้องเพลงให้ฟังกันเนาะ วันนี้ต้องบอกว่า น้องพักผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นให้น้องได้พักเถอะ นะครับถ้าน้องไม่ได้พักเนี่ยเดี๋ยวน้องจะ หมดแรงนะแล้วก็เสียงอาจจะ ไม่เต็มร้อยเพราะฉะนั้นแน่นอนเราก็ให้กำลังใจน้องต้นข้าวพักผ่อนกันนะครับ ก็ดูคลิปเก่าวนไปก่อนนะทุกคนเนาะนะครับ ส่วนแมงกะบี้เองก็ได้พักผ่อนเช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ